สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในส่วนของจุดหลอมเหลวแล้วก็จุดเดือดของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมกันนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จุดหลอมเหลวคืออะไร นักเรียนคงจะเคยเรียนในระดับชั้นประถมศึกษามาแล้วนะคะว่าการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ จากของแข็งไปเป็นของเหลว เรียกว่าอะไร จากของเหลวไปเป็นแก๊ส จากแก๊สกลับมาเป็นของเหลว หรือจากของเหลวกลับมาเป็นของแข็งเรียกว่าอะไรนะคะ จุดหลอมเหลวนะคะ ก็คืออุณหภูมิที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวนะคะ อุณหภูมิที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวนะคะ มีอุณหภูมิเท่ากับเท่าไหร่ตรงนั้นแหละนะคะ คือจุดหลอมเหลวนะคะ และเขาก็บอกอีกว่าจุดหลอมเหลวมีค่าเท่ากับจุดเยือกแข็งคืออะไรนะคะ การหลอมเหลวก็คือการเปลี่ยนสถานะของของแข็งไปเป็นของเหลวทั้งหมดนะคะ แล้วก็การแข็งตัวก็คือการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลับมาเป็นของแข็งทั้งหมดนะคะ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เขาเรียกบริเวณนั้นว่าจุดหลอมเหลวนะคะ แล้วก็จุดเยือกแข็งนั่นเองนะคะ เรียกว่าจุดหลอมเหลวแล้วก็จุดเยือกแข็ง จึงทำให้จุดอุณหภูมิที่จุดหลอมเหลวกับอุณหภูมิที่จุดเยือกแข็งนั้นมีค่าเท่ากันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำนะคะ จะมีจุดหลอมเหลวที่0องศาเซลเซียส น้ำจะมีจุดหลอมเหลวที่0องศาเซลเซียสหมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าน้ำที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะที่0องศาเซลเซียสนะคะ จะหลอมเหลวจนเป็นน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวทั้งหมดที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิจะคงที่ตั้งแต่เป็นของแข็งจนหลอมเหลวเป็นของเหลวทั้งหมดนะคะ อุณหภูมิก็จะเท่ากับ0องศา เท่าเดิมนะคะ และเมื่อจุดหลอมเหลวเท่ากับ0องศาเซลเซียสนะคะ จุดเยือกแข็งก็ต้องเท่ากับ0องศาเซลเซียสเช่นกันนะคะ โอเค ทีนี้การที่จุดหลอมเหลวจะมีค่าเท่ากับ0องศาเซลเซียสนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความดันบรรยากาศด้วย อย่างเช่นถ้าเราอยากจะให้ น้ำแข็ง หลอมเหลวที่สุน้ำแข็งที่เป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ที่ทำจากน้ำบริสุทธิ์นะคะ หลอมเหลวที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียส เราจะต้องวางน้ำแข็งนั้นไว้ที่ความดันบรรยากาศปกติ ก็คือที่ระดับน้ำทะเล หรือมีค่าเท่ากับ1บรรยากาศ หรือ 760 มิลลิเมตรประหลอด หมายความว่า ถ้าเราเอาน้ำแข็งไปวางไว้บนยอดเขา หรือว่าที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะคะ น้ำแข็งก็จะหลอมเหลวในอุณหภูมิที่ไม่เท่ากับ0องศาเซลเซียส หรือจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ มีพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ต่ำนะคะแล้วก็ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลลงไปอีกนะคะก็จะทำให้ความดันบรรยากาศไม่เท่ากับ1ความดันบรรยากาศหรือไม่เท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอดด้วยนะคะซึ่งมันก็จะมีผลต่อการหลอมเหลวของสารเช่นกันนะคะโอเคนะคะทีนี้เวลาที่เรา จะหาจุดหลอมเหลวนะคะของสารที่เป็นสารบริสุทธิ์นอกจากว่าเราเนี่ยจะต้องมาดูในส่วนของความดันบรรยากาศแล้วจะต้องเป็นความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลแล้วนะคะบางครั้งสารที่อยู่บนโลกเรามันก็ไม่ได้บริสุทธิ์ 100% นะคะการที่มันไม่ได้บริสุทธิ์ 100% เนี่ยมันมีสารเจือปนมีสิ่งเจือปนบ้างเล็กๆน้อยๆมันก็จะทำให้จุดหลอมเหลวของเรานั้นเปลี่ยนไปด้วยนะคะจุดหลอมเหลวของเราเปลี่ยนไปอย่างเช่น น้ำเนี่ยค่ะมันอาจจะมีบางอย่างปนเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะคะเวลาที่เราเอาน้ำแข็งเนี่ยที่เป็นน้ำแข็งบริสุทธิ์นะคะเป็นน้ำบริสุทธิ์เนี่ย มาวางไว้ที่ระดับความดันปกติเลยที่ระดับน้ำทะเลด้วยนะคะปรากฏว่าน้ำแข็งตอนที่มีสถานะเป็นของแข็งอะอุณหภูมิอาจจะอยู่ที่0องศาเซลเซียสสมมติว่า0องศาเซลเซียสนะแต่ว่าพอมันหลอมเหลวแล้วก็มันเมื่อมันได้รับความร้อนเนาะมันก็จะเริ่มหลอมเหลวนะคะกลายเป็นน้ำแล้วก็กลายเป็นน้ำทั้งหมดนะคะแต่มันก็ยังมีความเย็นอยู่ใช่ไหมคะอุณหภูมิของน้ำไม่ได้เท่ากับ0องศาเซลเซียสอาจจะเท่ากับ 0.5 องศาเซลเซียส หรือว่า1องศาเซลเซียสก็ได้หมายความว่าอุณหภูมิของน้ำแข็งตั้งแต่ตอนที่มันเป็นของแข็งนะคะ ที่0องศาเซลเซียสจนมันหลอมเหลวจนหมดคือเริ่มหลอมเหลวไปจนหลอมเหลวจนหมดนะคะอยู่ที่ 0.5 องศาเซลเซียส แสดงว่าช่วงอุณหภูมิของการหลอมเหลวเนี่ย ไม่ได้เท่ากับ0องศาเซลเซียสเป๊ะๆแล้วมันเท่ากับ0องศาเซลเซียสถึง 0.5 องศาเซลเซียสอันนี้แหละเขาเรียกว่าช่วงจุดหลอมเหลว นะคะเนื่องจากว่าสารอาจจะมีการปนเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะคะทีนี้ การที่เราจะหาจุดหลอมเหลวเนี่ยถ้าเราหาจุดหลอมเหลวแบบเป๊ะๆไม่ได้เราก็จะหาจุดหลอมเหลวที่เรียกว่าช่วงจุดหลอมเหลวแทนตั้งแต่สารเริ่มหลอมเหลวไปจนกระทั่งมันหลอมเหลวเป็นของเหลวทั้งหมดนะคะอย่างเช่นสารตัวนี้นะคะ สารชนิดหนึ่งนะคะ มีอุณหภูมิช่วงจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 117.5 องศาเซลเซียสถึง 118 องศาเซลเซียสหมายความว่าตั้งแต่เริ่มหลอมเหลวก็คือเป็นของแข็งแล้วก็เริ่มเป็นของเหลวแล้วก็หลอมเหลวหรือว่าเป็นของเหลวทั้งหมดที่ 118 องศาเซลเซียสเห็นไหมคะว่าอุณหภูมิห่างกันเท่าไหร่ 117.5 ถึง 118 ต่างกัน 0.5 องศาเซลเซียสนะคะต่างกัน 0.5 องศาเซลเซียสแล้วก็ อีกสารหนึ่งนะคะเริ่มหลอมเหลวที่ 122 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็หลอมเหลวจนหมดที่ 123 องศาเซลเซียส ช่วงอุณหภูมิอยู่ช่วงนี้นะแล้วก็มีอุณหภูมิ ช่วงจุดหลอมเหลวอยู่ที่ต่างกันประมาณ 1 องศาเซลเซียสนะคะทีนี้เราจะมาดูนะคะ เขาก็มีเกณฑ์นะคะให้เราว่าถ้าเราจะจำแนกสารชนิดนี้ว่าเป็นสารบริสุทธิ์นะ1ก็คือต้องมีจุดหลอมเหลวที่คงที่ คงที่คืออาจจะมีค่าเดียวอย่างเช่นเหมือนน้ำนะคะหรือสารบางชนิดที่มีความบริสุทธิ์มากๆก็จะไม่มีช่วงจุดหลอมเหลวก็คือจะมีจุดหลอมเหลวค่าเดียวก็คือเริ่มหลอมเหลวที่0องศาเซลเซียสแล้วก็หลอมเหลวจนหมดที่0องศาเซลเซียสหรือเริ่มหลอมเหลวที่10องศาเซลเซียสแล้วก็หลอมเหลวจนหมดที่10องศาเซลเซียส แต่ถ้าสมมติว่ามันมีบางอย่างเจือปนล่ะนะคะ มันก็จะทำให้จุดหลอมเหลวไม่ได้มีค่าเดียวนะคะ ไม่ได้มีค่าเดียวมันก็เลยจะกลายเป็นช่วงจุดหลอมเหลวแทนนะคะทีนี้เขาก็มีเกณฑ์ว่าถ้าเราจะจำแนกสารนั้นเป็นสารบริสุทธิ์เราจะต้องมาดูช่วงจุดหลอมเหลวว่าเป็นช่วงมีช่วงจุดหลอมเหลวที่แคบหรือว่ากว้าง อย่างเช่นถ้าสารไหนก็ตามถ้ามีช่วงจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 0.5 ถึง 2 องศาเซลเซียสนะคะเขาก็สามารถจำแนกสารนี้ว่าเป็นสารบริสุทธิ์ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามีช่วงจุดหลอมเหลวกว้างกว่านี้ล่ะ อย่างเช่นลบกันแล้วได้เกิน 2 อาจจะได้ 3 องศาเซลเซียสห่างกัน 3 องศาเซลเซียส 4 องศาเซลเซียส 5 องศาเซลเซียสอันนี้คือช่วงจุดหลอมเหลวกว้างแหละนะคะเนื่องจากว่ามีสารที่ปนเปื้อนมากเกินไปเราก็จะไม่จัดว่าเป็นสารบริสุทธิ์เราก็จะจัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นสารผสมแทนนะคะ โอเคทีนี้มาดูจุดเดือดนะคะจุดเดือดนักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะว่าการเปลี่ยนสถานะของสารจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะจากของเหลวไปเป็นแก๊สเขาเรียกว่าการกลายเป็นไอ หรือว่าการระเหยแห้งอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะจุดเดือดคืออะไรจุดเดือดก็คืออุณหภูมิที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สทั้งหมด นะคะอย่างเช่นน้ำมีจุดเดือดที่100องศาเซลเซียสถ้ามีจุดเดือดค่าเดียวเหมือนกันกับจุดหลอมเหลวเลยถ้ามีจุดเดือดค่าเดียว นะคะ ถือได้ว่ามันคือสารบริสุทธิ์เราสามารถจำแนกมันเป็นสารบริสุทธิ์ได้เลยนะคะอันนี้ยิ่งง่ายเลยนะคะ แต่ทีนี้จุดเดือดก็ต้องมาดูอะไรเหมือนเดิมค่ะเราต้องมาดูความดันบรรยากาศ นะคะความดันบรรยากาศจะต้องอยู่ที่ระดับน้ำทะเลก็หมายความว่าถ้าเราเอาน้ำไปต้มที่บนดอยที่มันอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเป็นหลายเมตรนะคะ มันก็จะทำให้น้ำไม่สามารถเดือดได้ที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสหรือเราเอาน้ำไปต้มที่ความดันบรรยากาศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอย่างเช่นกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยนะคะหรือพื้นที่ไหนก็ตามที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากๆกรุงเทพมหานครอาจจะไม่ได้ต่ำมากนะคะจนถึงกับว่าเห็นความ แตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ถ้าพื้นที่ไหนก็ตามที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากๆ อันนี้ก็จะมีผลต่อการเดือดของน้ำซึ่งน้ำก็จะไม่เดือดที่ 100 องศาเซลเซียสนะคะ หมายความว่าเกณฑ์นี้ก็จะใช้ได้สำหรับประเทศหรือว่าพื้นที่ที่มันอยู่ที่ระดับน้ำทะเล แต่ถ้าประเทศไหนที่เขาแบบว่าโอ้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆ การกำหนดจุดเดือดจุดหลอมเหลวของเขาก็อาจจะแตกต่างจากเราได้นะคะ ทีนี้จุดเดือดเหมือนกันค่ะ จุดเดือดของของเหลวนะคะ ที่เป็นสารบริสุทธิ์คล้ายกันกับจุดหลอมเหลวเลย ถ้าสมมติว่ามันมีการปนเปื้อนของสารแน่นอนว่าจุดเดือดของมันจะไม่ได้มีค่าเดียวใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูช่วงจุดเดือดนะคะ ว่ามันแคบหรือว่ากว้าง เขาก็จะมีเกณฑ์ให้ค่ะ เกณฑ์ว่าถ้า ช่วงจุดเดือดนะคะ แคบประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสก็สามารถจำแนกสารนั้นว่าเป็นสารบริสุทธิ์ได้นะคะ หรือถ้าจุดเดือดของเขาเนี่ยมีช่วงจุดเดือดที่กว้างกว่า 2 องศาเซลเซียสขึ้นไปก็เราก็จะจำแนกไว้ใน สารที่เป็นสารผสมนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่น มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าคุณป้าเขาไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อแอลกอฮอล์นะคะ แล้วปรากฏว่าแอลกอฮอล์ที่เขาได้มาเนี่ยมันเขาบอกว่ามันเป็นของปลอม เนื่องจากว่าจุดไฟก็ไม่ติดนะคะ การจุดไฟติดหรือไม่ติดมันไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่ามันคือแอลกอฮอล์จริงหรือว่าปลอม เพราะว่าสารที่ติดไฟมันก็มีหลายอย่างนะคะ แล้วอีกอย่างแอลกอฮอล์ที่เป็นสารละลาย แอลกอฮอล์ที่เป็นสารละลายหมายความว่าแอลกอฮอล์ที่มีน้ำผสมอยู่ในปริมาณที่มากก็ไม่สามารถจุดไฟติดได้นะคะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์ 70%นะคะ แอลกอฮอล์ที่เราใช้ฉีดพ่นล้างมือล้างอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่จะใช้เอทานอลหรือว่าเอทิลแอลกอฮอล์ 70%ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จุดไฟไม่ติดอยู่แล้วนะคะ ที่จุดไฟติดจะเป็นแอลกอฮอล์ 95%ที่เราใช้ในการทำปฏิบัติการก็คือเอาไปเติมในตะเกียงแอลกอฮอล์อันนั้นนะคะ คือจุดไฟติดนะคะ โอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะ เอาความรู้ในตรงนี้นะคะ มาทดสอบความบริสุทธิ์ของสารได้ว่ามันใช่สารบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้ามันเป็นน้ำบริสุทธิ์นะ จุดหลอมเหลวมันต้องอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าไม่มีสิ่งเจือปนนะคะ หรือว่าถ้ามีสิ่งเจือปนบ้างเล็กน้อยนะคะ จุดเดือดของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่100 องศาเซลเซียสเป๊ะๆอาจจะ เริ่มเดือดอาจจะอยู่ที่สมมติ 99 องศาเซลเซียสแล้วก็เดือดทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่100 องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะมีช่วงจุดเดือดอยู่ที่ 1 องศาเซลเซียส ก็สามารถจำแนกเป็นสารบริสุทธิ์ได้เช่นกันนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้จุดเดือดจะสูงหรือว่าต่ำมันก็ขึ้นอยู่กับสารที่ปนเปื้อนด้วยนะคะ ว่าเป็นสารชนิดไหน นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ จุดหลอมเหลวแล้วก็จุดเดือดของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมนะคะ สารบริสุทธิ์นะคะ แต่ละชนิดจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่คงที่ขึ้นอยู่กับสารชนิดนั้นนะคะ สารบริสุทธิ์แต่ละชนิดจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวคงที่ แล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อย่างเช่นน้ำเดือดที่อุณหภูมิ100 องศาเซลเซียส เอทิลแอลกอฮอล์ก็จะเดือด ที่อีกค่าหนึ่งนะคะ อีกค่าหนึ่ง ซึ่งเราสามารถเอา สมบัติชนิดนี้นะคะ สมบัติของจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยมาใช้ในการทดสอบสารได้ว่ามันคือสารชนิดไหนนะคะ เพราะว่า จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวที่ความดันบรรยากาศปกติ จากของสารแต่ละชนิดจะมีค่าไม่เท่ากัน เขาจึงเรียกว่าสมบัติเฉพาะตัวของสาร เฉพาะตัวก็คือคนอื่นไม่เหมือนไง ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนใคร มีความเป็นตัวเองนะคะ โอเค ต่อไปสารผสมต่างชนิดกัน หรือสารผสมชนิดเดียวกันจะมีจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวไม่คงที่นะคะ มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่คงที่หมายความว่าอะไรนะ สารผสมต่างชนิดกันอย่างเช่น แก้วนี้ใส่น้ำแก้วนี้ก็ใส่น้ำมี2แก้วนะ แก้วหนึ่งใส่น้ำผสมเกลือ อีกแก้วหนึ่งใส่น้ำผสมน้ำตาล เวลา ใส่เกลือ น้ำก็เท่ากัน เกลือที่ใส่ลงไปกี่กรัม น้ำตาลที่ใส่ลงไปกี่กรัมก็เท่ากัน อย่างเช่นเราใส่น้ำประมาณสัก50 มิลลิลิตรทั้ง2แก้วเลย ส่วนแก้วที่ใส่เกลือก็ใส่เกลือประมาณ10 กรัม ส่วนแก้วที่ใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาล10 กรัม แต่มันเป็นสารผสมที่ต่างชนิดกันใช่ไหมคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ไม่คงที่นะคะ ต่อไปสารผสมชนิดเดียวกันก็มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่คงที่เช่นกัน เช่นมี2แก้วที่เป็น น้ำใส่น้ำเท่ากัน แต่แก้วแรกใส่น้ำ ใส่น้ำเท่ากันนะคะ2แก้ว แก้วแรกอาจจะใส่เกลือสัก10 กรัม แก้วที่2ใส่เกลือ15 กรัม ความเข้มข้นของเกลือนะคะที่เป็นสารผสมเนี่ย มีความเข้มข้นไม่เท่ากัน ก็จะส่งผลต่อจุดเดือดจุดหลอมเหลวด้วยนะคะ อย่างเช่นน้ำจืด น้ำทะเล น้ำทะเลเดดซีอย่างเงี้ยมีปริมาณเกลือ หรือสารที่ผสมแตกต่างกันก็จะส่งผลต่อจุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่เท่ากันด้วยนะคะ แล้วก็ อัตราส่วนที่ผสมอันนี้พูดไปแล้วนะคะ ความเข้มข้นไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการทดลองหาจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ เราก็ต้องนำข้อมูลมาพลอตกราฟนะคะ ซึ่งกราฟก็จะเป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา ทีนี้นักเรียนสังเกตกราฟนะคะ ถ้าเราเอาข้อมูลมาพลอตกราฟ ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ จะมีบางช่วงนะคะ ที่อุณหภูมิจะคงที่แต่เวลาจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เวลาขณะที่เวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าอุณหภูมิบางช่วงจะคงที่ แต่ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์สังเกตกราฟนะคะ ก็จะเป็นกราฟแบบอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่อาจจะสูงขึ้นสักระยะแล้วลงมาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถสังเกตได้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลาในการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะบีเกอร์แรกเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เมื่อเราวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งนะคะ จะเห็นว่าอุณหภูมิของเขาจะต่ำมากนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มสูงขึ้น ถ้าสมมติว่าน้ำแข็งมันติดลบ อย่างเช่นติดลบ5นะคะ มันก็จะค่อยๆสูงขึ้นใช่ไหมคะ สูงขึ้นลบ5ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1เพราะว่าค่าติดลบเนี่ย ถ้ายิ่งติดลบมากค่าก็ยิ่งไงคะ ต่ำมากนะคะ ติดลบน้อยค่าก็จะสูงขึ้นนะคะลบ1แล้วก็0องศาเซลเซียสเห็นไหมคะ เมื่อน้ำแข็งไปหยุดที่0องศาเซลเซียสนะคะ น้ำแข็งก็จะเริ่มหลอมเหลวค่ะ หลอมเหลวคือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นน้ำจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำนะคะ ทีนี้มันเริ่มเปลี่ยนจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำนะคะ แต่อุณหภูมิก็ยังคงที่จนมาถึงจุด C นะคะ มาถึงจุด C ปุ๊บ น้ำแข็งจะไม่มีน้ำแข็งอีกต่อไป จะกลายเป็นน้ำทั้งหมด แต่อุณหภูมิยังอยู่ที่0องศาเซลเซียสหมายความว่าน้ำมันเย็นมากๆนะคะน้ำมันเย็นมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงจุด B นะคะ มันยังเป็นน้ำแข็งที่0องศาเซลเซียสส่วนมาจุด C มันจะกลายเป็นน้ำซึ่งเป็นของเหลวที่0องศาเซลเซียสหลังจากที่เราให้ความร้อนไปเรื่อยๆ คือสภาพแวดล้อมมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะหลังจากที่น้ำอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสได้รับความร้อนเพิ่มเติมเข้ามานะคะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นจาก0องศาเซลเซียสเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปจนถึง 100 องศาเซลเซียสตรงจุด D นะคะ ตรงจุด D 100 องศาเซลเซียสเราก็ให้ความร้อนเพิ่มเติมโดยการใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะใช้ตะเกียงนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่อุณหภูมิสูงมาถึงจุด D นะคะ 100 องศาเซลเซียส จากของเหลวจะเริ่มเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สนะคะเริ่มเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะหลังจากนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นแก๊สทั้งหมดมาจนถึงจุด E นะคะ แต่อุณหภูมิก็ยังคงเท่าเดิมคือ 100 องศาเซลเซียสนะคะเรายังจะเห็นว่าจุด D เนี่ยเป็นของเหลวนะคะ แต่เริ่มเป็นแก๊ส แต่มาถึงจุด E เมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ หมายความว่ามันจะเป็นแก๊สทั้งหมดละนะ มันจะกลายเป็นแก๊สทั้งหมดละนะคะ ที่ 100 องศาเซลเซียสนะคะ จะเห็นว่าจุดที่มันเป็นจุดที่คงที่จะมีอยู่ 2 จุด คือจุด B ไปจุด C จุด B ไปจุด C หมายความว่าเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส ตรงนี้เขาจะเรียกว่าจุดอะไรคะ เรียกว่าจุดหลอมเหลวนะคะ แล้วก็จุด D ไปจุด E เปลี่ยนจากสถานะเป็นจากของเหลวไปเป็นแก๊สที่อุณหภูมิเท่าเดิม 100 องศาเซลเซียสตรงนี้เขาจะเรียกว่าจุดเดือดนั่นเองค่ะทีนี้นะคะให้นักเรียนลองพิจารณากราฟนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าสารนี้นะคะเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสม ถ้าเราสังเกตกราฟนะคะ จากที่เราได้เรียนมาแล้วที่ครูรุ่งบอกว่าถ้ากราฟนั้นเป็นสารบริสุทธิ์ มันจะมีบางช่วงที่อุณหภูมิคงที่นะคะ เห็นไหมคะ มี 2 จุด จุด B ไปจุด C แล้วก็จุด D ไปจุด E เราก็สามารถจำแนกได้เลยว่านี่คือสารบริสุทธิ์นะ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ จ้ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็พอกันแค่นี้นะคะ ในเรื่องของสมบัติของจุดเดือด แล้วก็จุดหลอมเหลว ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารนะคะ ในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามอีกสมบัติบางประการนะคะ ที่แสดงถึงสมบัติที่เป็นของสารบริสุทธิ์นะคะ ก็คือเป็นสมบัติของเรื่องของความหนาแน่นของสารนะคะ ที่สามารถจำแนกสารบริสุทธิ์กับสารผสมได้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ